เคสนี้นะคะเป็นเคสที่เคยลอกต้อเนื้อมาแล้ว1รอบและเป็นต้อเนื้อกลับเป็นซ้ำค่ะเรามาดูก่อนผ่าตัดกันนะคะจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยมีต้อเนื้อกลับเป็นซ้ำครั้งที่2จากที่ลอกไปแล้วหลายปีตรงต้อเนื้อเนี่ยก็คือตรงบริเวณที่มีเส้นเลือดงอกขึ้นมาตามในรูปนี้แล้วก็มันก็จะมีตรงสีขาวๆอันเนี้ยมันคือรากของต้อเนื้อที่เกาะไปที่กระจกตานะคะทำให้เกิดเป็นแผลเป็นนั่นเองตรงสีขาวเนี่ยเวลาลอกไปมันจะไม่หมดแต่ตรงที่มันเป็นต้อเนื้อที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยลอกไปมันก็จะหมดเคสนี้เนื่องจากเคยใช้เนื้อเยื่อบุตาตัวเองนะคะหมอก็เลยใช้เนื้อเยื่อลกนะคะพร้อมทั้งติดกาวชีวภาพเพื่อลดการอักเสบเรามาดูหลังผ่าไปพร้อมๆกันเลยค่ะหลังผ่าตัดนะคะก็จะเห็นว่าตัวสิ่งที่ลอกไปแล้ว2อาทิตย์เนี่ยต้อเนื้อเนี่ยออกหมดแล้วเนาะแต่สิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือแผลเป็นค่ะแผลเป็นนะคะแบบนี้มันจะค่อยๆจางไปเรื่อยๆตามกาลเวลานะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้จางหมดแต่ว่ามันจะไม่ส่งผลต่อการมองเห็นเพราะจะเห็นว่ามันไม่ได้เข้าไปที่รูม่านตาแต่อย่างใดแล้วก็ผ่านไปนานๆนะคะเวลามองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นสีขาวๆแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่มีสีขาวๆแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนานมากๆกว่า10ปีเนี่ยก็จะมีเกิดสีขาวๆแบบขอบๆแบบนี้ได้อยู่แล้วนะคะต่อมานะคะเรามาดูหลังลอก2เดือนกันบ้างนะคะก็จะเห็นว่าสีขาวๆเนี่ยเริ่มจางลงนะคะส่วนต้อเนื้อเองที่ลอกรอบ2เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เห็นสัญญาณนะคะว่าจะมีต้อเนื้องอกขึ้นมาอีกค่ะผ่านไป2เดือนก็ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องดูกันไปยาวๆนะคะถึง1ปีค่ะ